อ่ามาหอดเรียบร้อยครับงัวทองเจ็ดเดือนครับ ทรงพออ พออยังครับสุพลบ่ โสพลเด้อทรงพออโสพลเดี๋ยวเดี๋ยวพออเพิ่นก็ออกมาหน้าครับอ่ะลงมาลงมาอีละลงมา
หลายคนเนาะ
ลงมาลงมา ลงมา เร็วเร็วเร็ว
ปลาคนลงคนเดียว
มาเลยมาเลย ลงมาเร็วลงมาเร็ว ไปกินยาไปกินยา ไปไปหาหมู นี่พาไปส้ม ทองเจ็ดเดือนครับนี่ลูกสองค่าทอง มังหันบ่าวยันกับมาครับทรงห้องพระว่านพูนอยู่ทางในครับ ไปหาหมูหาหมู ไปไปกินยาในสวน
ไปไป
กินยาในสวนก่อน
กินคนเลยได้คนนะ
ไปย่างไปพูนย่างไปพูน
ไปไป
ไปเข้าสวนเร็วๆ ไป ย่างก่อนมันก็ได้ครับดึงดึงไปเลยพุ่น ดึงย่างไปพุ่น
โอ้ฝั่งเพิ่นยังบ่เห็นยาของเธอ
เออ
เนาะ
งัวบ่เคยพ่อหญ้ามาพ่อหญ้าเอ้าบัดนี้ละ อ้วนคักอ้วนแน่แล้วบัดนี้ อันนี้สิสิเฮ็ดของงัวหรือสิเฮ็ดเฮือนนี่ครับ
ลงว่าตัวนี้
โรงรถ ปาโถโรงรถ
อันน่ะอันข้องูยังทมดินยังบ่แล้ว
บ่โอ
อย่าพึ่งเด้อ้อย่าพึ่งเด้อบอกเพิ่น
<laughs> โครงการของงัวกำลังถมดินครับ
นี่ล่าจังว่า ไปพ่องูคักแล้วจะมาอะไรได้เพราะว่า
นี่ อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังครับ
บ้าน บ้านใหม่ให้เจริญครับ
บ้านใหม่ไทยเจริญ ตำบลดงหลวงเนาะ
ครับตำบลหนองหลวง
จังหวัดมุกดาหารครับ โอ้ยอุ่นซ่อนหญ้าแห้ง หญ้าหลายก็งัวได้บัดนี้
แม่นบ่
นี่ของพ่อว่านครับบ่าวญาติมาส่งมังหันนี่ครับ บ่าวญาติเดินทางออกก่อนแล้วมามามือเดียวกันแต่ว่ามาคนละเที่ยว ห่างกันโยคาดกันโย ห้าสิบโล <laughs> เกือบท่านดากกัน พออเพิ่นปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าวน้ำหอม พื้นที่ก็โอ้เป็นร้อยไร่ หม่องหนึงก็มีอีกอยู่ทางใน สุดก่อนบ่าวตึงมาส่งอยู่ฟาร์มทางในพุ่นก็หลายคือกัน ตัวนี้ของพ่อว่านมาส่ง มามือเดียวกันแต่คนละเที่ยวคนละรอบ ไล่ด่ากันมาแต่บ่ทันกัน นี่อีทองออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ท้องเจ็ดเดือนประมาณนี้ลูกสองคาท้อง มาหอดเพิ่นก็กินยาเลยปล่อยไว้นี่ก็บ่หนีไปไสเนาะครับเนาะ บ่มีทางออกเนาะครับ นี่ล้อมไว้อย่างดี พุ่นน่ะหญ้าธรรมชาติบ่ได้ปลูก
หลายโพดนะ
บ่มีหญ้าปลูกหญ้าธรรมชาติ โครงการเพิ่นก็สิเอาอีกหลายตัวอยู่เพิ่นว่า แต่ผู้เลี้ยงนี่บ่ไหวแล้ว <laughs> พ่อซะก่อนเด้อผู้เลี้ยงว่า
เราผมจะก้อนเลย
<laughs> เดี๋ยวรอพ่อออกมาจักหน่อยครับเพิ่นเฮ็ดธุระอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมา อันนี้ไม้สำหรับเฮ็ดคอกงัวบ่จักหรือเพิ่นสิเอาสันไทยก็บ่จัก
ไปเบิ่งหมู่ป้าใกล้ว่าเป็นมากในทางใต้พุ่นน่ะแล้วก็อ้อมไปดัง
ตัวนี้เพิ่นกะถมที่ไว้ถ้าเฮ็ดคอกงัวครับเฮ็ดคอกงัว เฮ็ดคอกงัว โอ้ยตันซ่อนแห้ง พาชมสวนผอ.จักหน่อยครับผอ.เพิ่นเกษียณแล้วล่ะครับ หนอง หนองปลาก็มี โอ้ทำเลดีแฮง โอ้มะพร้าวกำลังออกหมาก กล้วยนี่ก็รอสุก โอ้มะพร้าวน้ำหอม สุดยอดอีหลี นี่ พุ่นน่ะโอ้ยหอมห่วยๆ สมชื่อว่ามะพร้าวน้ำหอม พุ่นน่ะโอ้คือสิบ่ย่างไปดอกพื้นที่เป็นร้อยไร่ ย่างคือสิบ่ไหว รอผอ.มาก่อนครับ อำเภอดงหลวงครับจังหวัดมุกดาหาร โอ้ซ่อนหญ้าแห้ง ซ่อนหญ้าผอ.แห้ง คอกอยู่ หน้าแก่ กะสั่งนำบ่าวตึงมาสามสี่รอบครับ ตอนนี้ได้พื้นที่ใหม่ก็สิเลี้ยงงัวคือเก่า โอ้ยหญ้า โอ้ยมะพร้าว บ่ขายก็กินบ่หมดดอก สงสัยสิได้ขายมะม่วงหมู่นั่น บ่ขายก็แจก พุ่นน่ะ หญ้าเป็นตาออนซอนแฮง สวนกะทางรถเข้าไปได้ รถเที่ยวได้สวน รถเที่ยวได้ ตัวนี้เป็นงัวพ่อว่าน บ่าวยันมาส่งบังหันนี่ครับ บ่าวตึงข้าไปส่งงัวอยู่ตะการอยู่ เลยบ่ทันบ่าวยันให้บ่าวยันออกมาก่อน โอ้งัวมันหนาวพี่น้องดำครึ่งมึกเลย ดำครึ่งมึก เมื่อนี้บ่าวตึงมาส่งงัวทอง ทองเจ็ดเดือนออกแล้วเด้อพี่น้อง สองหมื่นหก ทองเจ็ดเดือนสองหมื่นหกออกแล้ว เพ่ ปล่อยไว้กับวันนี้ไปใส่ครับ เล่มหญ้าอยู่นี่แหละ สวนกว้างแห้ง อ้าว สนุกกิน ตกถังข้าวสารแล้วงัวสองชุดนี่ ไปใช้บ่เป็นแล้วบัดนี้
การศึกษาแล้ว
<laughs> คือมองดีครับ บรรยากาศลมว่อยๆครับ หน้าหนาวกำลังมาเด้
หน้าตาน้อยกำลัง กำลังขึ้นหญ้าปันกำลังขึ้น
สุดสุดก่อนตัดตัดไปใส่ครับหยา
ตัดป้าทิ้งอยู่นี่แหละ
ตัดทิมไม่ชื่อนี่บ่
เออปีหนึ่งเลยตัด้
โอ
เพื่อที่มันฮอดยามแรงเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปให้ซุ่มอยู่ในกินบ่
จัง เออ มันมัน พอตัดมันก็พอแห้งนะเพื่อที่ไป
โอ้ยเสา
น้ำมันนะมันลงมือหน้าไปโอ้ยคือว่ามาอีแน่เพราะว่า
พอออกมาแล้วครับพอออกมาแล้ว ไม่อิหยังครับนี่
ไม่จิก
ไม่จิกเด้อพี่น้อง
เออยกบ้านอยู่นี่
บัดตาเฮาก็มาทาสีแนวนี้เนาะครับเนาะ
เออภาษีแบบนี้แหละ
ทาสี ทาสีขึ้นงามเด้อพี่น้อง โอ้พอออกมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยพออรูปรอ มาแล้ว นี่ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ไปไปใช้บ่เป็นเลยงัวไปใช้บ่เป็นมันมันเห็นหญ้าหลาย
ก็ผ่านกระสาแล้วของเรา
<laughs> ตกขังข้าวสารแล้วงัว
เออไปเห็นนะ ครับนะพูดอย่างกันหน้าเมาเลย
ครับผม
ถึงเลย
โอ
สองเสียงสมัทา
้ ผลซ้อนแฮงหลายตัวเฉลี่ยใส่กันเอา อ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเดี๋ยวบ่าวตึงสิเดินทางกลับครับ ผลซ้อนสวนพออแห้งบุ้ย ปีหน้าบ่ครับเป็นหมาก
ปีหน้าเป็นมาก
คิดว่าปีหน้าเป็นหมากมีโอกาสอาจสิได้มาอีกมาหาพอออีกครับค่าเพิ่นอุดหนุนอีกคิดว่าสิอุดหนุนเรื่อยๆอยู่เพราะว่าหญ้าหลายแห้ง งัวสองตัวสามตัวคือสิกินบ่ทนดอก <laughs> มันต้องหามาอีก แต่ว่าอยู่ข้างในก็หลายอยู่ครับข้างในจักโตก็ครับ
เจ้าทั้งงานสวนนักแกน่ะ
แม่นครับ
เจ้าเอ็ด
เสาเอ็ดโตอยู่สวนนาแก่บ่าวตึงไปส่งรอบก่อนๆสองสามรอบอยู่ ตัวนี้สวนใหม่ครับสวนใหม่ นี่บ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่มาเทื่อแรก ตัวนี้บ่บ่แม่นเรือนบ่แม่นหยังเด้อครับเฮ็ดเฮ็ดโรงรถซื่อๆเด้อครับนี่ นี่เบิ่งครับ ขนาดโรงรถ คอกงัว ถมดินไว้แล้วบ่ทันปลูกครับคอกงัวบ่ทันปลูก มามาเทื่อหน้าอาจสิเห็นคอกงัวครับ นี่ละแบบนี้แหละครับ การไทยเลยเสาใหญ่ๆ ครับครับขอบคุณครับ เสาใหญ่ๆแนวนี้ อ่ะ เดินทางครับพี่น้องครับ ตามดากบ่าวยันบ่ทันแล้ว ลมแห้งอีหลี ลมแห้งลมแห้ง